สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่น เพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 25 กัน ข้อที่ 25 โจทย์ถามว่า ถ้าประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ว่างลงเพราะเหตุอื่นใด นอกจากถึงคราวออกตามวาระของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือมีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้มีการเลือกแทนตำแหน่งที่ว่างภายในกี่วัน นับแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลง ช้อยมีดังนี้กไก่7วันขไข่15วันคควาย30วันงองู45วันจอจาน60วัน ข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้อขอไข่นั่นเอง15วัน ถ้าประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดว่างเพราะเหตุอื่นใด ต้องเลือกภายใน15วัน นอกจากถึงคราวออกตามนอกจากถึงคราวออกตามอายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือมีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้มีการเลือกตั้งให้มีการเลือกแทนตำแหน่งที่ว่างภายใน15วันนับแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลง อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. 2540 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 5 พ.ศ. 2562 ในมาตรา 19 บัญญัติว่าเมื่อตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดว่างลงเพราะเหตุอื่นใดนอกจากถึงคราวออกตามอายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือมีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้มีการเลือกประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วแต่กรณีแทนตำแหน่งที่ว่างภายใน15วันนับแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลง อยู่ในมาตรา 19 ของพรบองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. 2540 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 5 พ.ศ. 2562 นะครับ อยู่ในมาตรา 19 นั่นเองสำหรับข้อนี้จึงตอบ 15 วันเอง 15 วันนะครับ ข้อขอไข่ ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ Facebook ประพันธ์ เวารัมย์ ช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ และช่องทาง TikTok นะครับ ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ หรือภาษาอังกฤษ @prapun2523 @ประพันธ์2523 นั่นเอง มี 3 ช่องทางให้ท่านติดตามนะครับ ช่องทาง Facebook ช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok ท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่ 25 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ